บรรยากาศรอบบริเวณรัฐสภาเจ้าหน้าที่ตำรวจตรึงกำลังคุมเข้ม ขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงบางตาพบเพียงพ่อค้าแม่ค้าที่นำสิ่งของมาขาย
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
โดยบรรยากาศบริเวณประตูทางเข้ารัฐสภาฝั่งสสยังเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยผู้ชุมนุมยังไม่เข้าพื้นที่มีแต่พ่อค้าแม่ค้านำของมาวางขายริมถนนเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนำรั้วเหล็กมากั้นไม่ให้ขึ้นไปขายของบนฟุตบาทขณะที่ด้านในของศูนย์ราชการเกียรติกายสถานที่ที่กทมอนุญาตให้มีการชุมนุมได้ยังไม่มีผู้ชุมนุมเข้าไปจับจองพื้นที่แต่อย่างใดอย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวพบนายทวีไกรคุปต์อดีตรัฐมนตรีช่วยหลายสมัยพ่อของนางสาวปารีณาไกรคุปต์เดินทางมาร่วมชุมนุมเพียงลำพังโดยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าชื่นชอบนายพิธาเพราะเป็นนายกอินเตอร์โดยนายทวีมีอาการหูไม่ค่อยได้ยิน ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด